รู้ค่ะคุณแม่ค่ะลูกดีกว่าลูกอยากรู้ว่าก่อนที่อ่า
ครับปัญหาเลย
เนี่ยลูก
เราจะเจอบาร์โคนี่
เออโอ้โฮเป็นลูกเลยวันนี้ครับ
อายุ อายุน้อยน้อยกว่าลูกสาวอีกนะ
อ๋
อ๋
คะน้องแจ๊ส
อ้า
อ
อ
ว
เพราะลูกสาวคนที่ดูแลได้ข่าวว่าสาขาชลบุรีเนี่ยจะอายุมากกว่าน้องแจ๊ส
เห็นไหม ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วมี
อืม
คุณแจ็คก็เป็น
ลูกชายไหมคะคุณแม่
นี่ไงครับมา
มีหลาน
ลูกชาย
ด้วยใช่ไหม
ชาย
หลานชาย
หลานอ๋อหลานก็ยังโอเคอยู่
หล่อด้วย
หล่อ
อ๋
อ๋อ
ด้วยอายุเท่าไหร่คะคุณแม่น้องแจ๊สจะได้รู้ว่าต้องรออีกนานไหม
อ <laughs>
อายุสิบห้า
โอ้
สิบห้า
โฮ
เรียนอยู่
สิบห้าอ๋อบัตรประชาชนเจ็ดขวบทำไปแล้วสิบห้าทำบัตรหรือยังคะคุณแม่
ทำบัตรแล้ว
หนูจะได้ไม่
ทำแล้ว
ค่ะเนี่ยวันนี้มาด้วย
ต้องพรากผู้เยาว์
ต่างกันกี่ปีต่างกันกี่ปี
อ๋อ ห่างกันก็ประมาณหกปี
ต่างกันกี่ปี
อ
เจ็ดปี
อุ้ย อย่างนี้ได้ค่ะคุณ
า
ได
แม่เพราะว่าซูซานเองก็ต่างกันเยอะ
้ เมาต่อเมาต่อค่ะคุณแม่
เอาต่อต่อ
ครับ
ในเรื่องของการดูแลตัวเองก่อนหน้านี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่จะมาเจอบาร์โคนี่เรามีปัญหาอะไรบ้างคะ
อืม ค่ะ
ครับตอนนั้น
คุณแม่
ปัญหาก็ทุกอย่างเลยค่ะ
น่ะครับ ทุก
ว้าว
อืม
อ่
อย่าง
ทุกอย่างนี้คือ
า
มีฝ้า
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมีฝ้า
จุดด่างดำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อะไรบ้างคะคุณแม่คะเดี๋ยวเขามาหาว่าเราพูดเอง
ก็
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็หย่อนหย่อนคล้อยไป
หย่อนโอ้โ
หย่อน
ตาม
ฮ
คล้อย
อายุ
ตาม
ครับ
ถุงถุงใต้ตา
อายุ
ถุงใต้ตา
ถุงใต้ตา
หนังตามบน
ครับ
ค่ะ
แก้มใหญ่มันก็ห้อย
อ๋อ
อ
ลงมาใต้
ห้อ๋
อ
คาง
ยโอ้
คือแก้มคล้อยลงมา
มาก ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใต้คางเยอะมาก
อ๋อตอนนั้นคุณแม่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอะคะ
อ๋อ
เอ่อก็เป็นพวก
ร้าน
กระเป๋ารองเท้า
อา
คล้ายๆร้าน gift shop อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เสื้อผ้าใช่ค่ะ
ครับ
อ่าร้าน gift shop แล้วก็จะมีแบบกระเป๋าด้วยเสื้อผ้าด้วย
เอเซสซอรี่
อ่
ครับ
ใช่ค่ะ
า
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมีพวกเครื่อง
อืม
เป็นเครื่องประดับ
สำอางอะไรบ้างไหมคะหรือ
อา
เครื่องสำอางก็
ไม่ได้
มีนิด ๆ หน่อย
หรือว่าจับแล้วก็ปล่อยจับค่ะ
มีเป็นพวกสีสีสันนะคะ
ๆอ๋อ
อ๋อมีเป็น
เป็นพวก
เป็นพวก
สีสันอ๋อ
สีสัน
เมกอัป
สีแดง
พวก
ไม่ใช่
สีส้มสีชมพู
makeup
ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นเป็นอ่า
อืม
ไม่อ๋อ
บำรุง
อ๋อ
ค่ะพวกอายแชโดว์อายแชโดว์ปัดแก้มอะไรอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าพวก makeup
นี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
makeup อ่า
อ๋อ
<laughs>
คือคุณแม่เคยได้เข้าแบบก่อนที่จะเจอบาโคนี่ค่ะคุณแม่เคยแบบว่าเจอผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับประมาณเป็นพวกผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงบ้างไหมคะแล้วเราลองลองขายอ่ะ
ครับ ครับ อา
คือลองขายดู
อา
แล้ว มัน ผลสำเร็จหรือผลตอบรับมันเป็นยังไงมันยากมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื
ค่ะคุณแม่พอเคยแบบ
ม
ได้ได้ลองตรงนั้นบ้างไหมคะ
ก็ตรงนั้นได้เคยทำนะคะ
อา
ค่ะ
แต่ว่าอืม
ไม่ประสบ
ไม่จริงจัง
อ๋
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จริงจังเพราะว่า
อ ทำไมถึงไม่จริงจังล่ะคะคุณแม่คะ
มัน มันไม่ดีเท่าไหร่
อ๋อผลิตภัณฑ์เขาไม่ดี
อ๋อมันขายยากเหรอคะ
ใช่ถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ดีเนี่ย
เหรอครับ?
มัน
ไม่กล้าแนะนำ
ใช่มันแนะนำไม่ออกอะ
อ๋อ เดี๋ยวเราเสียด้วยใช่
อ๋อ
ใช่
และอีกอย่าง
ไหมครับ?
ค่ะ
ที่สำคัญปากคนยาวกว่าปากกาเนาะคุณแม่เนาะถ้าเกิดใช้ไม่ดีคนก็บอกต่อไปเรื่อยๆผลก็ส่งถึงเรา
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนเรา อยู่บ้านนอกเนี่ยถ้า
ครับ
อุ๊ย
มี
โอ
คุณแม่ไม่จริงฉะเชิงเทราไม่ใช่
๊ย <laughs>
อยู่อยู่อยู่รอบเขตนะ
ได้
ครับอา
เออแต่จริงๆฉะเชิงเทราใกล้กรุงเทพนะ
ถ้าถ้า
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
ถ้ามีอะไรก็จะ
ค่ะ
รู้กันหมด
รู้กันหมดเลยค่ะ
อ๋อคือคุณแม่กำลังจะบอกว่าลำบากใจ
อืม
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราใช้แล้วรู้สึกมันไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะ
อา
แต่ผลประโยชน์ที่เขาให้เราน่ะมันเยอะ
ฮะ
อา
เพียงแต่เรารู้สึกละอายใจเพราะเรารู้จักกัน
อ
ใช่
พอเราไปแนะนำให้เขาใช้แล้วเขากลัว
า ครับ มีปัญหา
มีปัญหา
เขามีปัญหาเอ่ยไม่เห็นผลเอ่ยเขาก็มาด่าเราอีก
ครับ อา อา
ก็เสียอีก
เราก็เสียอีกคือไม่อยากเจอตรง
ใช่ค่ะ
อืม
นั้น
ไม่อยากเจอ
ครับ
อ๋อก็เลยไม่แบบเหมือนกับ
เออ ไม่เอาแล้ว
ไม่ดีกว่า
ไม่เอาก็คือไม่ทำส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
ก็มาขายพวก gift shop รองเท้า
ใช่
อา
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อ่าค่ะ
ค่ะจนมาเจอบาโคนี่เจอได้ยังไงคะคุณแม่
ใช่
ครับ
เปิดเปิดมาเจอหรือยังไงคะ
เมื่อเออเพื่อนค่ะ
อ่
เพื่อนนะ
เห็น
า
ครับ
เขาแบบ
หน้าใสเหมือนสาวเกาหลีใช่ไหมที่เคยบ่อกเออ
เอา ใช <laughs> หน้าใสเหมือนสาวเกาหลีแล้วก็
ครับ
เออเพื่อนที่อายุเท่ากับเราเนี่ยเหรอคะ
เออจะอายุน้อยกว่า
อ่า
น้อยกว่า
อ่าเขาก็จะหน้าหน้าใส
แต่เราเคยเห็นเขา เราเคยเห็นเขามีปัญหาไหมคะก่อน
เคยเห็นเขามีปัญหา
ครับ
อ๋อ
แล้วมีมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อว่าหน้าเขาใสขึ้นก็เลย
ใช่ค่ะ
อืม
ถามเขา
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่า
เขาก็บอกให้ดูรายการ
อ๋อคือเขาไม่ได้บอกให้เราไปใช้เขาบอกให้
เออ ครับ
ให้ดู
เราไปดู
ดูรายการ
รายการใช่
รายการ
ก่อน
ค่ะ
อ๋อคุณแม่ก็เปิดคลิกมาดูเลย
อ่า ฮะ
แล้วแล้วเป็นไงคะคุณแม่คะเล่าเลยค่ะ
<laughs>
เจอคนสวยแล้วสะดุดเลยใช่ไหม
ก็
ฮะ
ด
ดูดูครั้งูแรกคุณแม่เชื่อไหมเพราะคุณแม่ลองมาเยอะอันนี้ถามเลยครั้งแรกอะครับที่เห็นเอ๊ะ
อืมก็ดูครั้งแรกก็ยังไม่ยังไม่เชื่อนะ
เออต้องเหมือนยี่ห้ออื่นแน่เลย
ใช
อืม
ใช่ไหมครับที่เราเคยใช้มาเพราะเราลองมาเยอะ
่ใช่ ใช
ค่ะ
ค่รับ
คุณแม่ดูกี่ครั้งอะคะเลยตัดสินใจสั่งซื้อมาใช้ตัวเองก่อน
อ๋อก็ดูหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ประมาณกี่สักกี่เดือนได้ครับ
โอ้ประมาณสัก
สามสี่
เดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดือนสองเดือน
อืมเกือบเทอมค่ะคุณแม่เกือบเทอม
ตัดสินใจไม่ไม่ไม่ช้า
อ๋อ
อ๋อคุณแม่ถือว่าตัดสิน
แต่ก็ดู
ตัดสินใจไว
ใจเร็วนะ
อ่า
นะ
เพราะบางคนสองปีนะคะคุณ
ตัดสินใจไม่ช้า
ครับบางท่านสามปี
แม่
อิทธิพลนั้นคือที่ทำให้เราได้ตัดสินใจจากเพื่อนเราด้วยส่วนหนึ่งด้วยใช่
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมคะคุณแม่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกัน
ใช่
ค่ะ
เพราะคือถึงถึงชมรายการอยู่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
คุณแม่นั่งดูรายการอย่างที่เพื่อนบอกแล้วเพื่อนบอกว่าดูรายการสิตัวอย่างผู้ใช้จริงก็เยอะแยะมากมาย
อ่า อืม ครับ
อืม
แต่ก็ไม่เท่ากับการที่เราเห็นคนใกล้ตัวเราใช้แล้วเห็นผลจริง
อ่า
ใช
อันนั้นมา
่
ครับ
กกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
อืม
ใช
พอคุณแม่ตัดสิน่ใจซื้อปุ๊บแล้วยังไงคะพอเราเราได้นำไป
ครับ ครับ สัมผัสแล้ว
ได้สัมผัส
สัมผัสไปใช้อ่า
ครับ
เอ่อตัวอาล้างหน้าก่อนค่ะ
ล้างหน้าก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะตัวล้างหน้าค่ะ
ล้างหน้าก่อนก็
ครับ
ชอบอ่ะ
ครับ
อ่า
มันก็นุ่มหน้าก็ใส
อืม ค่ะมันแตกต่างจาก
อืม
มัน
ไอ้ส่วนอื่นๆที่เราเคยใช้ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะเราเคยผ่านมาหลาย
ครับ
มาหลาย
หลาย
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ
อย่าง <laughs> ก็เลยตรงนี้ก็เลยแบบว่ามันแตกต่าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็เลย
ชอบเลยใช่ไหมครับ
ตัดสินใจใช่ตัดสินใจชวน ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ่า
อ๋อ
ทั้งคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็น้องจิ๊บอะค่ะ
อ๋อ คุณพ่อคือคุณสามี
ลูกสาว
คุณสาว
ฮะฮะแล้วก็น้องจิ๊บก็มากัน
อ่า น้องจิ๊บคือคุณลูกอ่า
ครับ
ฮะ
ค่ะ
น้องแจ๊สสักคนไหมคะ
แต่ดีเลยค่ะ
มามาคือมาที่
พอล้างหน้าเสร็จ
มาที่บริษัท
บริษัท
ครับ
คือคือคุณแม่ใช้เนี่ยประมาณนานแค่ไหนคะคุณแม่คะ
ครับใช้ได้สักกี่วันครับเลยตัดสินใจ
ใช้ได้สักกี่วันเรารู้สึกว่าโอ้โหมันมันใช่แล้ว
ใช่เลย
โอ้สัก
เออ
พอสัมผัสไปครั้งแรกเราก็รู้สึกได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ว้าวครั้งแรก
เนี่ยอันนี้เป็น Amazing ที่กำลังจะบอก
โอ้โหขนลุกเลย
จริงๆที่กำลังจะบอกพอ
ครับ
อืม
สัมผัสปุ๊บวันรุ่งขึ้นคือมา
ใช่
มา
เลย
ใช่
เลย
ไม่ได้รอผลเลยนะ
พอ
ไม่ได้รอผลด้วย
เออ
พอ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เพราะคุณแม่ลองมาเยอะใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ครับคุณแม่จะรู้ได้เลยทันที
ใช่แค่แค่ตัวล้างหน้าเนี่ยเรา
ค่ะ
เราสัมผัสอย่างอื่นมาเยอะ
ค่ะ
อืม
อันนี้แตกต่าง
ครับ
มาก
อื
อื
ๆอืม
ม
ม
พอนั่นก็ ตัดสินใจว่าต้องมาตามหาคุณซูซานให้ได้
<laughs> ตามหาตัวให้ได้ใช่ไหม
ตามตา
แต่แต่
ครับ
มหาตัวให้ได้เลย
จริงๆซูซานจำได้
ครับ
ซูซานจำคุณแม่ได้เลยเพราะว่าคุณแม่เป็นแฟรนไชส์คนแรกของเรา
ครับ
อ๋อ
คนแรกเลยนะ
อืม
คนแรกของบาโคนี่
ครับ
ซึ่งเราก็มีคำถามถามคุณแม่เลยว่าคุณแม่คะคุณแม่ใช้ไปนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซูซานเป็นคนเจอคุณแม่วันที่คุณแม่มาหา
ครับ อ่า
คุณแม่บอกว่าเพิ่งใช้ไปเมื่อวาน
เออคุณซานตกใจไหมครับ
แล้วรู้สึกเลยว่า ตกใจ
ลืมลืมหยิบรูปวันที่
วันที่มาใช่ไหมคะเออ
วันที่มาวันแรกถ่ายกับคุณซูซาน
เออถ่ายคู่กัน
เนี่ยวางวางอยู่ที่ห้างฟอรัม
ครับ อ๋
เน่อยากไป
ชลบุรี
อ
ดูต้องไปดูนะ
ครับ
ย้อนอดีตตอนประมาณสามปีได้ไหมคะ
ฮะ
ได้
สาม
สามสี่
ได้
ปี
ปีเนาะ
แล้วค่ะ
ครับ
โอ้
สามปี
ได้
ตอนนั้นคุณ
กว่า
แล้วค่ะ
ซูซานเพิ่งสิบห้าเอง
<laughs> คือตอนนี้สวยขึ้น
เนี่ยวันนั้น
ครับ
วันนั้นมาเห็นก็
ค่ะ
อุ๊ยทำไมเด็ก เด็กกว่าที่ในทีวี
โอ้ อ่
เด็กลง
เจอกันเจอกันในลิฟต์ไงฮะ
า
ครับ
อ๋อค่ะใช่ ก่อนที่คุณแม่จะมาจะมาพบเนี่ยคือเจอกันในลิฟต์ก่อนแต่คุณแม่ไม่คิดว่า
อ๋อ ครับ คือคุณสุสาน
จะเป็นจะเป็นเรา
ใช่เพราะว่าเด็กอะ
เด็กกว่าใน
อ่า
เด็กใช่
ทีวี
ทีวีเธอผิดนะจ๊ะทำให้ฉันหน้าแก่ตัวจริงฉันเด็กมาก
อ่า เออ
หลายๆคนก็จะบอกพอคุณ
ฮะ
อ่า
แม่คุณแม่เห็นปุ๊บก็มาคุยแต่ที่เรา Amazing คือเราตกใจเนี่ย
คือใช้ได้แค่คืนเดียว
เพราะว่าถ้าเกิดคุณแม่เนี่ยมาเป็นแฟรน
ฮะ
ใช่ค่ะ
ไชส์คนที่สอง สาม สี่เราก็อาจจะอ๋อคุณแม่เห็นคนอื่นแต่นี่ไม่เลยไม่เคยมีแฟรนไชส์เราไม่เคยมีตัวแทนนะคะตอนนั้น
อ่า ครับ คนแรกเลย
คุณแม่นี่เป็นคนแรกแล้วก็มาโดยที่เรายังไม่มีการประชาสัมพันธ์ว่าเรามีรับแฟรนไชส์
อืม ครับ
คุณแม่มาเองแล้วคุณแม่ก็บอกว่าอยากเป็น
ฮะ อ่า
ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อวานเราบอกอ้าวแล้วคุณแม่มั่นใจได้ยังไงไม่รอผลก่อน
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าแค่สัมผัสเดียวก็รู้แล้ว
แค่เจลล้างหน้า
เอออันนี้คือวันแรกเลยนะ
แค่เจลล้างหน้า
ครับ
ใช่
เราไม่เคยคิดที่จะมีตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะท่านผู้ชมค่ะจริง
อ๋อนี่คือบุคคล
ใช่
คุณแม่คือ
ที่จุดประกาย
ๆจุดประกายจุด
อ่า
คือคนแรกจริงๆแล้วตัวแทนทุกคนเนี่ยก็คือต้องบอกว่า
ครับ
เราไม่เคยมีการวางแผน
ครับ
ว่าเราจะมีตัวแทนแต่คุณแม่เป็นคนแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมี
อื
เพราะว่าเหมือนคุณแม่เป็นคนที่เหมือนเห็นสิ่งที่บาโคนี่เนี่ย
ม อ่า
สัมผัสแล้วรู้สึกยังไง
ครับ อืม
แล้วตัวแทนทุกคนเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นตัวแทนของบาโคนี่แล้วไปบอกต่อแบบเนี้ย
ครับ
อ่าเนี่ยคุณแม่เป็นตัวแทน
น่ารักมากๆก็ปรบมือปรบมือครับ
เออน่ารักเออน่าน่ารักแต่เราถามดีกว่าค่ะอันนั้นคือความรู้สึกของซูซานแล้วซูซานก็เหมือนถามเหมือนวันนี้ค่ะคุณแม่ทำไมถึงแบบแค่สัมผัสเดียวไม่รอผลก่อนแล้วทำไมถึงแบบตัดสินใจเพราะการเป็นตัวแทนมันต้องลงทุนอ่ะเราเราถามคุณแม่เลยคุณแม่ไม่กลัวเหรอ
ครับ ฮะ อ่า ครับ อ่า
ไม่กลัวขาดทุนเหรอคะเออเราถามงี้เลยนะ
ครับ ครับ
แล้วคุณแม่ตอบว่าไงคะ
เออ
เอ่อไม่ไม่กลัวขาดทุนแล้วค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
อืมมัน มันอยากมาหาคุณซูซาน
โอ
อื
จาก
้
ม
ที่ได้
จากที่
เจอกันในทีวี
อ่า
ค่ะ
มันมัน มันรู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่ดี
ค่ะ
อืม
แล้วว่า
แล้วเชื่อมั่นผลิตภัณฑ์มากน้อยแค่ไหนคะคุณแม่ที่เราได้สัมผัสเพียงแค่ค่ำคืนเดียวหรือ
อืม
ครับ
วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันรู้ได้ค่ะ
มันรู้
มัน
อ่า
ได้
รู้ได้เพราะว่าเราผ่านมาเยอะ
อ่า <laughs> แปลว่าคุณแม่เชื่อ
<laughs> ผ่านมาเยอะ
ครับ
เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่มันเหมือนกับมันมีมันดีเนี่ย
มันดีหรือไม่ดีนะ
คือยังไงมันต้องอยู่ได้ด้วยตัวมันเองก่อน
ครับ
ใช่ใช่
อ่าอันนั้นคือความเชื่อก่อนครั้งแรกแล้วก็กล้าลงทุนเพราะคิดว่าตัวเองใช้เนี่ยผ่านมาหมดแล้วรู้แล้วว่ามันดีก็ถ้าทำมันก็คงทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองอยากได้สิ่งดีๆ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วคุณแม่ก็เหมือนกับได้ดูผ่านรายการแล้วก็รายการเราทุกวันไง
ครับ
ก็คิดว่าไม่ใช่เดี๋ยวผุดผุดโผล่
อ่า
อ่า
ก็คือมันมีอยู่จริง
ครับ
อ่าแล้วก็มาเจอเราที่ออฟฟิศสำนักงานใหญ่ก็จริง
ครับอืม
ค่ะ
อ่าแล้วมาเจอเนี่ยคนที่เด็กกว่าในทีวี
อืม
เออ อันนี้ยิ่งเชื่อมั่นใหญ่เลยใช่ไหมครับคุณแม่
หลังจากนั้นคุณแม่ก็กลับไปเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย
ใช่
ครับ
ทีนี้อ่ะเริ่มต้นและการทำธุรกิจ
ครับ ครับ
พอกลับไปเป็นคุณแม่คะ
อ่า
อะไรที่ยากที่สุดคะคุณแม่ว่ามันง่ายไหมสำหรับการเป็นตัวแทนของบาโคนี่
ขายยากไหมครับคุณแม่ถามงี้ดีกว่ากับยี่ห้อเอ่อเก่าๆที่คุณแม่เคยขายมา
เออมันขายยากไหม อืม
ขายไม่ยากอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ยากเลย
จากที่เราจากที่เราใช้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราบอกเขาจากใจเราเลยอะ
ค่ะ
อ่าจากความ
อืม
ว่าใช้ใช่
รู้สึก
จากใจจากความ
อืม
จากใจใช่
รู้สึกครับ
อื
ค่ะ
ม
บอกจากใจเราเลยแล้วลูกค้าก็ไม่มีผิดหวังอะ
อื
อ่า
มไม่มีผิดหวังนะ
แล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราจะไม่รู้สึกเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเคยแบบเคยทำเล่นๆแล้ว
อ่า
ค่ะ
เขาแบบไม่ค่อยเห็นผลกลัวคนอื่นจะมาว่า
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่แต่อันนี้คือคุณแม่ไม่กลัว
ลุยเลย
ครับ
เพราะคุณแม่มั่นใจว่า
ไม่กลัว มั่นใจ
ผลิตภัณฑ์
สินค้าเนี่ยผลิตภัณฑ์มันขายตัวมันเอง
มั่นใจค่ะ
อ่ามั่นใจแล้วเสร็จปุ๊บที่ทำไปพอทำไปเอาสาขาหนึ่งก่อนนะคะ
ครับ อืม ฮะ
ค่ะค่ะ
อ่าทำไปเสร็จปุ๊บ
สาขาแรกค่ะ
เออสาขาแรกฉะเชิงเทรา
ครับ
ค่ะ
ทำไปเสร็จปุ๊บลูกคงลูกค้ามีผลตอบรับเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้
ฮะสำหรับสาขาแรก
เปิดสาขาไปแล้ว
อ๋อ ก็พอใจอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าในร้านจะ มีลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อของเนี่ยแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ก็ แนะนำ
ค่ะ
ครับ
แนะนำแนะนำ
แนะนำ
มาบาง
แนะนำกัน
ปากต่อปาก
คน
อ๋อ recommend คือแนะนำต่อแนะนำไปเรื่อยๆยังไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ คือลูกค้าเข้ามาที่ร้านมาก
แนะนำคุณแม่
ฮะ
อ๋อ
แต่ละวันเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาที่ร้าน
ซื้อรองเท้ากระเป๋า gift shop อ่าเราก็แนะนำ
ใช่ใช่ใช่ เราก็แนะนำดูจังหวะค่ะ
อ๋
อื
อ่า
ดู
ม
อ
ดูจังหวะก่อนแล้วก็แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีมีช่องก็แนะนำ
โอ้
อ่า
โหคุณแม่นี่เป็นนักการตลาดนะเนี่ย
มีคนเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราไหมคะเพราะว่า
ครับ
เพราะเราไม่ใช่เพิ่งขายนะพวก gift shop พวกอะไรอย่างเงี้ยเราขายมาตลอด
ฮะ
ทุกคนก็ต้องเจอเราก่อนหน้านี้
ใช่ไหมคะทุกคนก็จะต้องเห็นเราก่อน
ครับ
ใช่
หน้านี้พอเขาเห็นเราสวยใสเด้ง
ใช่
อ่า
แล้วก็หน้าเด็กลงนี่
เขาถามไหมครับ
มีคนทักทึกอะไรเราไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะตรงเนี้ย
อ่า
นี่คือช่อง
เปิดช่องโหว่ให้คุณแม่เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ เปิดช่องเราก็เข้าเลย
ครับ โอ้ คุณแม่เข้าชาร์จเลย
ใครทักปุ๊บชาร์จเลย
ครับ เออเออ
ได้ตัวเลย
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
ครับเห็นไหม
บาง บางบางทีก็
ฮะ
เออ
แนะนำได้เร็ว
ครับ
ค่ะ
อ่า
บางทีต้องแนะนำละเอียดหน่อย
บางคนก็ น้ำหยดลงหิน
อ๋อ
<laughs> อ๋อต้อง
บอก
ต้อง
ต้องเซาะ
บ่อยๆ
ไปเรื่อยๆซ้อ
ต้องเซาะไป
เซาะ เซาะไป
เอ
เรื่อยๆ
เรื่อย
อ
เซาะไปเรื่อยๆจนเขาไปใช้ไอ้นู่นไอ้นี่
ค่ะ อืม คือเหมือนกับว่าอ่ะคุณไปลองมาให้เต็มที่
ๆแล้วไม่
ฮ่าฮ่า
เลย พอผลสุดท้ายหาไม่เจอมาทางนี้แล้วกัน
เออเดี๋ยวทางนี้แก้
อ่า
เขาก็
ให้
เอ๊ทนคงจะทนเราตื้อไม่ได้
เออแล้วเป็นไงความตื้อ
โอ้โห ครับ
แล้วเขา
ของเราเออ
เราเราเราไม่ได้ตื้อเขาอย่างเดียวแต่หน้าเรานะโชว์เขา
ค่ะ ค่ะ
ใช
อยู่
เอ
อ่า
่ นั่นแหละนั่นแหละจะ
อ
นะ
ตรงนั้นสำคัญ
จริงๆถึงคุณแม่จะตื้อแค่ไหนถ้าเกิดหน้าคุณแม่มันไม่บ่งบอ
อ่า
อ่า
กว่า
ฮะ
ผิวเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมผิว
ค่ะ
อ่
ครับ
เราเด้งกว่าเดิมเขาก็คงไม่
า
ใช่ถูกต้อง
เชื่อเนาะ
ครับ
ใช่เพราะว่าคุณแม่อายุ จะหกแล้วเนี่ย
ฮะ
อืมคือจะหกสิบ
มัน มันก็ต้อง
ครับจะหกสิบ
อืม
ล่องแก้ม
ครับ
ค่ะ
ล่องปากไหนจะ
ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ถุงใต้ตาไหนจะอะไรต่อ
อ่า